สวัสดีครับ ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับปัญหาตรงนี้เลยนะครับ ก็คือไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้นะครับอ่าแล้วก็บาบาบาบอกว่า Steam กับ Discord ที่ลงทะเบียนไว้ไม่ตรงกันนะครับ โอเค ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราไปดูก่อนซิว่าตอนที่เราเข้าเซิร์ฟเนี่ย เราใช้ Discord อะไรเข้าบ้างนะผมอ่าอย่างเช่น เราใช้ Discord เก่านะครับอ่าแต่อันเก่ามันเข้าไม่ได้แล้วอ่ามันโดนไวรัสลงอ่านะครับ หรือว่าโดนแฮ็กแล้วก็รหัสเปลี่ยนไปก็ทำให้เข้าไม่ได้ ถ้าเกิดกรณีแบบนี้ให้ติดต่อไปทางแอดมินนะครับผม แล้วบอกพวกเขาว่า Discord เก่ามันเข้าไม่ได้ ต้องการจะเปลี่ยนให้ Steam ลิงก์กับ Discord ใหม่ที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับอ่ะประมาณนี้บอกแค่นี้เองครับ แล้วเขาก็จะจัดการให้ ก็ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟอีกทีหนึ่งครับ ว่าจะเก็บตังค์ไหม เพราะว่าเท่าที่ผมดูให้กับคนที่มีปัญหาตรงนี้แล้วผมก็เข้าไปอยู่ด้วยเนี่ย บางเซิร์ฟเขาเก็บประมาณ ห้าสิบถึงร้อยนะครับ เราอาจจะต้องต่อรองนะ ต่อรองบอกว่าเออ ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะไวรัสมันลงเองอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าแอดมินมีความเมตตานะครับ ก็อาจจะไม่ต้องเก็บตังค์นะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับ <laughs> แอดมินเซิร์ฟด้วย เท่าที่ผมเห็นมาก็เออห้าสิบร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องไปลุ้นกันเอาเองนะครับผม ก็โอเค ก็เห็นมีกันประมาณ ยี่สิบ กว่าคนที่เข้ามาทักหาแล้วก็มีปัญหาประมาณนี้นะครับผมอ่าวิธีแก้ก็ได้บอกไปละ โอเคก็สำหรับสุดท้ายนี้ฝาก Discord เซิร์ฟของผมนะครับ อ่า เป็นเกี่ยวกับเซิร์ฟ Roleplay นะครับ แล้วก็เป็น War Gang นะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ Discord ของผมส่วนตัวของผมเองนะครับ เกี่ยวกับปัญหารวมทุกปัญหานะครับ ใน FiveM ที่มีคนทักมาค่อนข้างเยอะที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประประมาณ สี่ ปัญหาครับที่ทักเข้ามาก็มีร้อยกว่าคนละที่ทักเข้ามาทรงแบบนี้นะผม โอเค ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ